คำเตือนคลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคายและมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริงหากคุณรู้สึกทึ่งและเป็นคนที่ใหญ่มากโปรดกดไลค์กด Subscribe ข้างล่าง Enjoy เย่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผม Zhevass ครับเย่แฮ่แล้วก็รายการสาระแทบไม่มี วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความรัก นะครับ คนเรานะครับเกิดมาพระเจ้าก็จับคู่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหญิงชายชายหญิงหญิงอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็จะมีถึงวันวันหนึ่งนะครับที่ทั้งคู่จะต้องมาแต่งงานกัน แล้วการแต่งงานมันแปลกตรงไหนนะครับสาระแทบไม่มีวันนี้นะครับจะมาขอนำเสนอเรื่อง การแต่งงานที่สั้นที่สุดในโลกครับแม่บางคู่นี่ก็ ไม่เท่าไหร่ก็หย่ากันแล้วนะครับโอเคมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยเย่ อันดับ3แทมมี่ไดรเวอร์กับนิกกี้เพียส ในปี 2010 แทมมี่ไดรเวอร์เจ้าสาวอ้อวัย 21 ปีนะครับได้เข้าพิธีแต่งงานกับนิกกี้เพียสเจ้าบ่าววัย 29 ปี และการครองชีพชีวิตคู่ของเขาทั้งสองคนก็จบลงหลังจากการแต่งงานผ่านไปได้เพียง 4 วันเท่านั้นครับ 4 วันเท่านั้นเอง เรื่องของเรื่องนะครับมันมีอยู่ว่าเมื่อพิธีแต่งงานเสร็จสิ้นปั๊บทั้งคู่ก็เลย โอเคไปเที่ยวกันดีกว่านะครับตัดสินใจไปฮันนีมูนเพื่อฉลองให้แก่ความรักของทั้งคู่นะครับที่โรงแรมแห่งหนึ่ง พอตกกลางคืนนะครับก็ได้เข้าไปสังสรรค์ในผับนะครับในโรงแรมพร้อมๆกับเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วก็เพื่อนของเจ้าสาวนะครับ พอเมาได้ที่ก็ต่างฝ่ายต่างสนุกสนานกันใหญ่นะครับเข้าไปหยอกล้อกัน ทั้งเพื่อนเจ้าสาวทั้งเพื่อนเจ้าบ่าวนะเจ้าบ่าวผู้แสนดีของเรานะครับก็ถูกแอลกอฮอล์เข้าครอบงำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมาปลิ้นนะครับกลายร่างให้นิกเป็นบักนิกร่างมืดนะครับกลายเป็นผู้ชายที่น่ากลัวเมาไม่ได้สตินะครับบักนิกของเราก็ได้เข้าไปทำร้ายร่างกายเมียตัวเองแล้วก็หาว่าเมียตัวเองนั้นไปนัวเนียกับเพื่อนเจ้าบ่าวซะอย่างนั้น ครับ บักนิกของเราได้วิ่งเข้าไปบีบคอเธอนะครับต่อยจมูกจนแตกนะครับผมแค่นี้ยังไม่พอนะครับพี่แกยังกระโดดกัดเข้าที่หน้าด้วย นะครับต่อมาบักนิกของเรานะครับก็ถูกจับเข้าคุกนะครับข้อหาทำร้ายร่างกายส่วนเจ้าสาวก็ได้ขอหย่าด้วยหัวใจที่แตกสลายนะครับแม่งเอ้ยเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจครับเธอกล่าวว่านะครับเขาสัญญาว่าเขาจะดูแลฉันตลอดไปแต่สุดท้ายมันกลับเป็นเหมือนฝันร้าย มันน่าเศร้านักที่ชีวิตรักของเราจบลงเพียงเท่านี้แต่มันก็ยังดีกว่าที่รู้ทีหลังแล้วก็ต้องทรมานไปตลอดชีวิต อันดับ2บริตนีย์ สเปียร์นะครับแม่ถ้าพูดถึงบริตนีย์คนนี้น้อยคนนะครับที่จะไม่รู้จักโดยเฉพาะรุ่นรุ่นผมนะครับ เพราะว่าเธอเป็นอีกหนึ่งตำนานของเพลงสากลตะวันตกนะครับที่ดังมากในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมานะครับ แถมเรื่องรักของเธอนี่ก็เป็นที่เลื่องลือเหมือนกันสามีคนแรกของเธอนะครับก็คือเพื่อนในวัยเด็กชื่อว่าเจสันอเลนอเล็กซานเดอร์นะครับแม่มีสามีคนแรกด้วยแสดงว่ามีหลายคนแล้วนะครับ ทั้งคู่นะครับได้แต่งงานกันแล้วก็จบความสัมพันธ์กันในช่วงปีใหม่ในปี 2004 นะครับที่นครลาสเวกัสโดยข่าวเล่าว่าฝ่ายหญิงนะครับได้พาฝ่ายชายขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเพื่อไปเที่ยวที่ลาสเวกัสเมืองแห่งการพนันนะครับแล้วก็บริตนีย์ สเปียร์ของเรานี่ก็เป็นคนเอ่ยปากชวนแต่งงานก่อนครับแม่ ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจแต่งงานกันที่โบสถ์เล็กๆนะครับ จากนั้นก็จึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับครอบครัวนะครับรวมถึงผู้จัดการส่วนตัวด้วย ในตอนนั้นเองนะครับบริตนีย์ก็ได้เอ่ยปากขอแต่งงานว่า well let's get married นะครับก็แปลว่า โอเคแต่งงานกันเถอะนะครับส่วนฝ่ายชายก็ตอบตกลงปลงใจเลยนะครับ sure you know let's do this นะครับก็ประมาณว่าโอเค คุณก็รู้นี่จัดปะนะครับ แต่ด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับทำให้การแต่งงานของทั้งคู่จบลงด้วยความเร็วสูงนะครับแม่ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน55 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ55 ชั่วโมงหลังจากการแต่งงานผ่านพ้นไปนะครับผู้จัดการส่วนตัวและก็ครอบครัวของบริตนีย์ได้แต่งตั้งทนายยื่นต่อศาลนะครับให้งานแต่งงานนี้เป็นโมฆะ โดยอ้างว่าขณะที่ทำการแต่งงานนี้นะครับบริตนีย์ สเปียร์ของเราแม่งไม่มีสติสัมปชัญญะนะครับฝ่ายชายก็เลยจำเป็นต้องเซ็นใบยกเลิกการแต่งงานแบบงงๆนะครับ เป็นใครใครก็งงนะครับเป็นผมผมก็งง เวรกรรมนะครับด้วยความเสียใจนะครับเขาสารภาพว่าเขารักบริตนีย์ สเปียร์จริงๆนะครับสรุปนะครับทั้งคู่ก็แต่งงานกันได้แค่2วันกว่าๆเท่านั้นเอง เวรกรรม ถ้าเราเป็นฝ่ายชายนี่แม่งไม่รู้จะทำหน้าตาอย่างไงนะครับผม อันดับ1พิษรักแฟนเก่านะครับเจ้าบ่าวชาวซาอุดีอาระเบียรายหนึ่งนะครับก็ได้ขอหย่ากับเจ้าสาวของเขาที่เพิ่งผ่านพิธีการแต่งงานด้วยกันมาหมาดๆนะครับแม่สาเหตุก็เพราะว่าแฟนเก่าของฝ่ายหญิงเกิดไม่พอใจนะครับที่ฝ่ายหญิงทิ้งตนไปแล้วก็ไปหาชายอื่น หมายถึงบักเจ้าบ่าวนั่นแหละนะครับบักแฟนเก่าของเรานะครับแม่งก็ส่ง memory card นะครับที่บันทึกภาพอดีตหวานแหววหวานหอมระหว่างตนเองกับฝ่ายหญิงนะครับตนเองกับเจ้าสาวของเจ้าบ่าวนี่แหละมาให้บักเจ้าบ่าวของเราได้ดูในคืนวันแต่งงานนะครับโดยได้แนบ memory card มากับช่อดอกไม้อวยพรให้ทั้งคู่รักกันนะครับแล้วก็เขียนโน้ตกำกับไว้ด้วยเฮ้ยมึงอย่าลืมเปิดดูนะครับ เมื่อเจ้าบ่าวของเราเปิดดูนะครับ ก็ถึงกับหัวร้อนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าข้างในนั้นนะครับเป็นภาพบันทึกเหตุการณ์ที่ทั้งคู่ได้พอรักบอกรักกันหวานแหววนะครับผมไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนั่นไปเที่ยวนี่ พร้อมกับมีคลิปหลุดด้วย นะครับผม เจ้าบ่าวของเราเห็นดังนั้นนะครับแม่งหัวร้อนขึ้นมาทันทีนะครับวันต่อมาก็ไปขอหย่าเลยนะครับแม่เป็นผมผมจะทำไงดีวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้แม่ถึงกับต้องไปขอหย่าในวันรุ่งขึ้นพร้อมกับอารมณ์ที่โมโหสุดขีดเลยทีเดียวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับสาระแทบไม่มี EP นี้นะครับความจริงมันมี5อันดับนะครับแต่ผมดูแล้วมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ผมก็เลยคัดมาแค่นี้นะครับผมโอเคครับก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่สบายเหมือนเดิมนะครับเสียงยังขึ้นจมูกเสียงเซ็กซี่เสียงหล่อมากนะครับตอนนี้เสียงขึ้นจมูกนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับเย่เย่เย่ว้าฮ่าฮ่า มา มอนรอ นี่ มา แม่ง2ตัวเลยเว้ย ทีละตัวได้ไหม เฮ้ย มา เฮ้ย รอ